จัดไปสักคัน 5,000 ตลอดสัญญา สวัสดีค่ะวันนี้พบกับนัทสือนะคะ เอาเป็น Mitsubishi Triton 2.5 มาให้คันนี้นะคะ ปี 18 เครื่อง 2.5 นะคะ คันนี้ GL ปี 2018 ราคาที่ 330,000 เริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน 5,000 ตลอดสัญญา ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ 2.79 สวยงามตามท้องเรื่องนะคะคันนี้ สตาร์ทรถให้ฟังแล้วนะคะเสียง มาพร้อมกับแม็กหล่อๆพร้อมให้หนึ่งชุดเลยนะ ภายในเลขไมล์80,000นะคะ ฟังก์ชันวิทยุเนาะเกียร์ 5 สปีดนะคะ เบาะผ้ารอบคันกระจกก็จะเป็นไฟฟ้านะคะกะเปิดได้ หล่อเกิน ผ่อนถูกขนาดนี้นะคะ ก็ดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วอะลูกค้า ใครที่สนใจนะคะ เบอร์โทรลิงก์ไลน์ก็ปักหมุดให้แล้ว ต่างจังหวัดมีบริการส่งสัญญาถึงที่สุดฟรีถึงบ้านค่ะ